ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการเรียนกฎหมายกับการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีความสำคัญกันมากน้อยแค่ไหน จริงๆมันเป็น2สิ่งที่ขาดกันไม่ได้ด้วยซ้ำเด็กนิติกับการอ่านหนังสือนะครับแค่พูดว่าเด็กนิติก็นึกถึงการอ่านหนังสือมาเป็นอย่างแรกแล้วอะจริงไหมนะครับถ้าทุกคนลองนึกภาพนะการเรียนนิติศาสตร์กับการอ่านหนังสือเราก็ต้องนึกภาพพอพูดถึงคณะนิติศาสตร์เราก็ต้องนึกถึงคนที่นั่งอ่านหนังสือทั้งวี่ทั้งวันจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือกับการเรียนกฎหมายมันเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับทีเนี้ยเมื่อการอ่านหนังสือกับการเรียนกฎหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้นะครับทุกคนจะต้องวางแผนการอ่านหนังสือกันทุกคนจริงไหมแน่นอนว่าในการเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยมันยังดีนะครับที่มันมีคำบรรยายที่อาจารย์มาสอนให้กับเรานะครับเราอาจจะลดการอ่านหนังสือลงมาได้โดยการไปเพิ่มการฟังคำบรรยายเข้ามาแทนที่มันก็พอได้จริงไหมนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ทุกคนเรียนจบไปแล้วนะครับหรือแม้แต่ยังเรียนอยู่แล้วต้องการที่จะได้ความรู้ในรูปแบบที่มันละเอียดขึ้นลึกมากขึ้นนะครับแน่นอนว่ามันหนีไม่พ้นกับการที่ทุกคนจะต้องมาหยิบหนังสือแล้วเปิดอ่านอยู่แล้วจริงไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันต้องยอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้นะครับทีเนี้ยพอหนังสือนะครับกับการเรียนกฎหมายนะครับเด็กนิติกับหนังสือพอมันขาดกันไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำการอ่านหนังสือนะครับให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้การอ่านหนังสือนี่คือการอ่านหนังสือกฎหมายนะถ้าเราสามารถทำให้การอ่านหนังสือกฎหมายเนี่ยมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราได้ในรูปแบบที่เรารู้สึก happy กับการอ่านมันอะไม่ใช่รู้สึกแบบฝืนมันทุกวันนะครับอย่างที่ผมเคยบอกกับทุกคนไปว่า เราจะต้องมีวินัยนะครับในการอ่านหนังสือใช่ไหมหรือว่าในการเรียนในการเตรียมตัวของเราเนี่ยเราต้องมีวินัยคำว่าวินัยคือเราต้องทำทั้งที่เรารู้สึกไม่อยากทำเราก็ต้องทำอยากทำเราก็ต้องทำเก็ตไหมคือเราต้องทำโดยไม่สนอารมณ์นะครับไม่ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกอยากอ่านหรือไม่อยากอ่านเราก็ต้องทำนะครับนี่คือคำที่เรียกว่าวินัยทีเนี้ย การใช้วินัยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกสนุกไปกับการอ่านหนังสือเรารู้สึก happy ไปกับการอ่านในทุกๆครั้งที่เราคิดว่าเราจะไปอ่านแล้วเรารู้สึกอยากอ่านเนี่ย ในทุกๆวันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะใช้วินัยน้อยลงและมันจะทำให้เรารู้สึกฝืนในการอ่านหนังสือเนี่ยน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการอ่านหนังสือกฎหมายยังไงให้รู้สึกสนุกนะครับแน่นอนถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันได้มันจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราและเมื่อมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะไปเรียนกฎหมายเราจะไปต่อยอดในการทำงานกฎหมาย เราจะได้เปรียบคนอื่นมากๆแน่นอนนะครับเพราะบางคนอาจจะอ่านหนังสือกฎหมายเพราะตัวเองต้องอ่านแต่เราอ่านหนังสือกฎหมายเพราะเรารู้สึกสนุกกับมันนะครับมันจะต่างกันแน่นอนแต่แน่นอนว่าการอ่านหนังสือกฎหมายให้รู้สึกสนุกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมันเกิดขึ้นได้ทันทีนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่าสิ่งที่ผม list ออกมาว่าเฮ้ยเวลาที่ผมอ่านหนังสือกฎหมายแล้วผมรู้สึกแบบ happy รู้สึกดีกับการอ่านรู้สึกแบบเฮ้ยอยากอ่านต่อไปเรื่อยเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับผมก็แกะจากตัวเองออกมาแล้วก็เอามาแชร์กับทุกคนนะครับในพอดแคสต์ episode นี้นะครับทุกคนลองเอาไปปรับตามลองเอาไปทำตามดูได้นะครับซึ่งนะครับวิธีการทำให้การอ่านหนังสือกฎหมายเป็นเรื่องสนุกเนี่ยผม list มาทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะครับ5ข้อนี้เป็น5ข้อที่ทำตามได้แบบง่ายๆนะครับทุกคนสามารถที่จะเอาไปทำตามได้ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนลองเอาไปหยิบจับทำตามสักข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยแค่นี้เราก็จะรู้สึก happy กับการอ่านหนังสือกฎหมายมากขึ้นแล้วนะครับเพราะนั้นก็ลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละข้อเลยนะครับข้อแรกก็คือเริ่มต้นอ่านให้ได้ก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับบางทีเนี่ยเวลาที่เราคิดว่าเราจะอ่านผมเชื่อว่าหลายคนน่ะแค่คิดว่าจะต้องอ่านหนังสือเนี่ยโดยเฉพาะหนังสือเรียนเนี่ย ในบางวันนะแค่คิดว่าจะอ่านเราก็รู้สึกไม่อยากอ่านแล้วเราก็รู้สึกถึงความเบื่อในการอ่านรู้สึกถึงความยากในการอ่านหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากอ่านจริงไหมนะครับอันนี้คือความรู้สึกแวบแรกที่เราคิดว่าเราจะต้องไปอ่านนะครับทีเนี้ยถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเราพยายามไปไต่ตองความรู้สึกนั้นอ่ะ มันมักจะจบด้วยการไม่อ่านเสมอ นะครับแล้วสุดท้ายถ้าเราไม่อ่านแล้วเราจะรู้สึกสนุกกับการอ่านได้ยังไงจริงไหมงั้นข้อแรกผมก็เลยเขียนไว้ว่าเริ่มต้นอ่านให้ได้ก่อนนะครับทีเนี้ยการเริ่มต้นอ่านให้ได้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราไหลไปตามอารมณ์มันก็จะยากใช่ไหมที่เราจะสามารถเริ่มต้นอ่านได้นะครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้วินัยกับตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือพยายามทำไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยเริ่มต้นอ่านได้นะครับอาจจะคิดแค่ว่าเฮ้ยเราลองอ่านสักบรรทัดหนึ่งก่อนไหมเราลองเปิดอ่านสักหน้าหนึ่งก่อนไหมคือทำไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกแบบโอเคให้ตัวเองสามารถที่จะเริ่มต้นอ่านได้แล้วมันจะเข้าไปสู่วิธีที่2วิธีที่3ที่มันจะช่วยให้เรารู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นและมันจะมีผลให้ครั้งต่อไปที่เราต้องอ่านเนี่ยเราจะฝืนในการเริ่มต้นอ่านน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเริ่มต้นอ่านให้ได้ก่อนนะครับวิธีการเริ่มต้นอ่านให้ได้จริงๆผมเคยทำพอดแคสต์ไว้ในหลาย episode มากนะครับในเรื่องของวิธีบังคับให้ตัวเองอ่านหนังสือในวันที่ไม่อยากอ่าน อะไรเหล่านี้นะครับมันเป็นวิธีในการที่ทำให้เราเริ่มต้นอ่านได้นะครับทุกคนก็ลองไปฟังพอดแคสต์ก่อนแล้วก็ลองไปปรับตามดูได้อันนี้คือในส่วนของข้อแรกก็คือเริ่มต้นอ่านให้ได้ก่อนทำไงก็ได้ให้ตัวเองเริ่มอ่านให้ได้นะครับอ่ะต่อมาข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือนึกภาพตามเวลาอ่านนะครับเมื่อเราเริ่มต้นอ่านได้แล้วผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเราเริ่มอ่านได้แล้วแต่เราก็รู้สึกแบบไม่ได้ happy ในการอ่านรู้สึกแบบเหมือนฝืนอ่านให้มันจบๆไปจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่2ที่ทำให้เราตัดอารมณ์ความรู้สึกที่เราเบื่อในการอ่านได้เนี่ยก็คือการนึกภาพตามเวลาอ่านคือเวลาอ่านเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือนดำดิ่งไปในเนื้อหานะครับคืออ่านแล้วพยายามนึกภาพตามตลอดคนส่วนใหญ่เวลาอ่านแล้วรู้สึกเบื่อมันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าเราตั้งไว้แล้วว่าเราต้องอ่านเท่านี้นะครับแล้วเราก็อ่านไปแล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่เวลาจะหมดสักทีสมมุติว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะอ่านเวลา2ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเราอ่านแล้วรู้สึกเบื่อนะส่วนใหญ่มักแบบนี้ เวลาให้เราอ่านเราก็จะคอยดูเวลาตลอดเมื่อไหร่เวลาจะหมดวะตั้งไว้2ชั่วโมงเมื่อไหร่จะหมดวะมันก็เบื่อดินะครับ2ชั่วโมงนั้นมันก็ผ่านไปนานมากแถมเนื้อหาที่เราอ่านอยู่เราเข้าใจหรือเปล่าก็แทบจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำเพราะเรามัวแต่ไปโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะจบเช่นเดียวกันเวลาเราตั้งเป้าเป็นจำนวนหน้าว่าเฮ้ยวันนี้เราจะอ่านทั้งหมด50หน้านะครับถ้าเกิดเราอ่านแล้วเราคอยนับหน้าตลอดว่าโอเคเมื่อไหร่จะจบวะแม่งเหลืออีกตั้ง30หน้าโอ้โห เมื่อไหร่จะจบ โอเคเหลืออีก20หน้าแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเรามัวแต่ไปคิดแบบนี้แสดงว่าเรากำลังไม่ได้นึกภาพตามกับสิ่งที่เราอ่านอยู่จริงไหมพอเราไม่ได้นึกภาพตามสิ่งที่เราอ่านอยู่แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่ออยู่แล้วนะครับเวลาที่ทุกคนอ่านแล้วคอยนับถอยหลังกับจำนวนเป้าที่ตัวเองตั้งไว้มันน่าเบื่อมากนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยก็คือเวลาอ่านอะไรอยู่นึกภาพตามในจุดที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่สมมติอ่านมาตรานี้อยู่มาตรานี้ว่าด้วยเรื่องนี้ว่าด้วยการกระทำของคนนี้ที่มันมีความผิดเพราะแบบนี้ นึกภาพตามเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดข้อจริงมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาทำไงวะเฮ้ยมันเป็นยังไงวะเนี่ยพยายามนึกภาพพยายามตามเนื้อหาของตัวเองไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองอ่านไปเท่าไหร่แล้วไม่ต้องไปคิดให้มันโฟลว์ไปเลยแล้วถ้าทุกคนมานึกได้ทีนึงอ้าวกูอ่านเกินที่กูตั้งไปแล้วนี่หว่ามันมักจะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าทุกคนไหลไปตาม สิ่งที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นข้อที่2นะครับนึกภาพตามเวลาอ่านผมรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้ามันฝึกจนวันหนึ่งมันทำได้แบบไหลลื่นอ่ะทุกคนจะ happy ในการอ่านหนังสือมากขึ้นเยอะอ่านหนังสือกฎหมายนะมากขึ้นเยอะนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือให้คิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังแกะปริศนาเนื้อหาในหนังสืออยู่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นเยอะนะครับเวลาอ่านหนังสือกฎหมายเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าหนังสือกฎหมายเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบปริศนาอะไรสักอย่างนึงอ่ะสมมุติเรากำลังอ่านมาตรานี้อยู่มันเวลาเราอ่านมันก็เหมือนเราค่อยๆแกะปริศนาในมาตรานั้นอ่ะว่ามาตรานี้หลักมันคืออะไรวะ มันเอาไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงยังไงวะข้อยกเว้นมันคืออะไรวะถ้ามันเกิดข้อเท็จจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะใช้มาตรานี้แล้วมาตรานี้มันจะเชื่อมโยงกับมาตราอะไรอื่นได้อีกบ้างวะแล้วถ้าผลมันไม่ได้เป็นไปตามมาตรานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับมันเหมือนเป็นการแกะปริศนาลงไปในมาตรานั้นๆหรือในเนื้อหานั้นๆนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอ่านนะให้คิดเงี้ยนะตอนนี้เรากำลังแกะปริศนานะครับในมาตรานั้นๆอยู่ แกะปริศนาเนื้อหาในหนังสืออยู่นะครับพอเราคิดแบบนี้เราก็จะรู้สึกเหมือนเรากำลังเล่นเกมแล้วว่าโอเคทำไงให้กูเข้าใจมาตรานี้ได้ทำไงให้กูเข้าใจเนื้อหาในส่วนนี้ได้เห็นไหมมันก็จะรู้สึก happy มากขึ้นนะเอาจริงแค่คิดว่าตัวเองกำลังแกะปริศนาเนื้อหาในหนังสืออยู่เนี่ยแค่นี้เราก็รู้สึกดีขึ้นในการอ่านหนังสือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นข้อที่3นะง่ายๆนะครับทุกคนลองคิดแบบนี้ดูนะครับเปลี่ยนมุมมองนิดนึงอ่ะพลิกนิดนึงแทนที่จะคิดว่าเฮ้ยเรากำลังแบบ <laughs> ต้องอ่านเนื้อหาเพื่อที่เราจะไปสอบเพื่อที่สอบมาจะได้เรียนจบแล้วจะได้ไปทำงานจะได้เงินเดือนตามโอ้ยแค่คิดอย่างเงี้ยปวดหัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองกำลังเล่นเกมแกะปริศนาเนื้อหาในหนังสืออยู่นะครับแล้วเวลาที่ทุกคนอ่านมันจะผ่านไปไวมากความเข้าใจในเนื้อหาอะไรมันจะมาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่อยากให้ลองไปทำกันดูเนาะต่อมาข้อที่4นะครับข้อที่4ก็คือพยายามเชื่อมโยงเนื้อหาที่อ่านเนี่ยเข้ากับตัวเองนะครับคำว่าเชื่อมโยงเนื้อหาที่อ่านเข้ากับตัวเองคืออะไรคือเวลาที่เราจะรู้สึกสนุกกับอะไรบางอย่างได้ทุกคนลองสังเกตไหมเวลาที่เรา ได้ยินอะไรก็ตามที่มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเราได้นะครับเราจะรู้สึกมีความสนใจในเรื่องนั้นขึ้นมาทันทีไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านหนังสือกฎหมายนะผมก็อยากจะให้คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเราไปเจอการกระทำแบบนี้ขึ้นมามันจะผิดไหมวะลองจินตนาการว่าถ้าเกิดสมมติเราอ่านกฎหมายอาญาอยู่ในเรื่องอะไรก็ตามแต่ฉ้อโกงเรื่องบุกรุกอะไรเงี้ยสมมุติเรากำลังอ่านอยู่เราลองคิดดูซิว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งคนแม่ง จู่ๆเข้ามาบุกรุกบ้านเราแม่งผิดฐานอะไรบ้างวะแล้วเราสามารถทำอะไรกับคนที่มาบุกรุกได้บ้างวะ เราสามารถป้องกันตัวยังไงได้บ้าง อะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมพอเราคิดเนื้อหาอะไรก็ตามที่มันเชื่อมโยงกับตัวเราได้เนี่ยเราจะรู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นทันทีเราจะรู้สึกแบบ มันจะไหลอะนะครับเวลามันจะไหลแล้วเราจะแบบจินตนาการมันจะเพลิดเพลินในหัวว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างงู้นทำยังไงถ้าเกิดเราไปอย่างงู้นแล้วถ้าเกิดเข้าใจผิดกันถ้าเกิดเพื่อนมาเยี่ยมบ้านแล้วเราเข้าใจผิดว่าเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดแบบมีคนมายืมเงินเราแล้วยืมเงินแล้วมันไม่คืนเราอะไรเงี้ย เวลาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ เราจะรู้สึกแบบไหลไปตามนั้นจริงๆนะครับเพราะอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสนุกในการอ่านหนังสือกฎหมายมากขึ้นนะลองดูทุกครั้งที่อ่านตัวอย่างอ่านฎีกาอ่านข้อกฎหมายอะไรก็ตามแต่พยายามลองเอาตัวเองอ่ะเข้าไปร่วมในเหตุการณ์นั้นด้วยเอาเนื้อหามาเชื่อมโยงกับตัวเองให้ได้ กับชีวิตประจำวันตัวเองก็ได้กับเอาตัวเองเหมือนเข้าไปเป็นตัวละครในเนื้อหานั้นก็ได้นะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองดูเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมก็ใช้บ่อยมากเวลาอ่านหนังสือกฎหมายนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบอ่านแป๊บๆเวลาผ่านไปรวดเร็วแป๊บๆอ่านแบบไหลไปเพลินเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองดูเนาะนะครับอันนี้จะเป็นข้อที่4นะครับต่อมาข้อที่5นะครับข้อสุดท้ายที่ทำให้เราอ่านหนังสือกฎหมายสนุกขึ้นได้นะครับก็คือเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านหนังสือนะครับการเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านหนังสือเนี่ยผมเคยพูดบ่อยๆมากนะเพราะว่ามันมีส่วนไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสนุกในการอ่านอย่างเดียวมันสามารถช่วยในการสร้างสมาธิในการอ่านได้ด้วยเพิ่มแรงจูงใจในการอ่านได้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราอ่านสมมุติว่าเราอ่านอยู่ที่บ้านนะครับทุกวันทุกวันมันก็เบื่อได้อยู่แล้วจริงไหมนะครับเพราะนั้นถ้าทุกคนแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันจำเจกับสถานที่ว่ะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูก็ได้นะครับผมแนะนำว่าถ้าใครเรียนที่มหาลัยเงี้ยลองไปอ่านหนังสือที่มหาลัยดูนะครับผมมาเป็นคนที่เมื่อก่อนเงี้ยโดยเฉพาะเมื่อก่อนนะสมัยเรียนเงี้ยผมอ่านหนังสือที่ห้องอ่านหนังสือของมหาลัยเนี่ยบ่อยมากนะครับแทบทุกวันเวลาผมเรียนเสร็จแล้วถ้ามันว่างนะผมจะไปอ่านหนังสือตรงนั้นตลอดนะเพราะว่ามันจะได้ feeling แบบเฮ้ยเราก็เห็นคนอื่นอ่านเราเห็นคนนู้นคนนี้อ่านเหมือนกันนะมันก็จะได้ feeling ในอีกรูปแบบนึงที่ทำให้เราเหมือนเพิ่มแรงจูงใจในการอ่านมากขึ้นเราก็จะรู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถ้าเปลี่ยนได้ปุ๊บมันจะรู้สึกสนุกในการอ่านมากขึ้นได้รู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นได้นะครับก็อันนี้จะเป็นทั้งหมด5ข้อนะครับที่ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือกฎหมาย แล้วรู้สึกสนุกมากขึ้นได้เนาะนะครับหรือถ้าใครนะครับที่มีเทคนิคอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วมันทำให้ผมรู้สึก happy ในการอ่านมากขึ้นก็เอามาแชร์ให้กับทุกคนดูนะครับก็ลองไปใช้ดูเนาะอ่ะทั้งหมด5ข้อนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่เรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับทุกคนที่ติดตาม Tiger Rabbit Law หรือแม้แต่จะไม่ได้ติดตามก็ตามแต่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ